นี่เป็นผักสลัดนะครับพี่น้อง งามคักครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่วงย่ำมาแรงครับหาโมงกลัวพี่น้องนี่หลอดผ้ามาเลาะบึง หัวบึงสวนครับสวนผัก สลัดผักบุ้งนี่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับเพื่อนครับ ไปครับไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นขึ้นใจครับพี่น้องใส่ก๋วยเตี๋ยวครับนี่ งามหลายครับพี่น้อง ข้างคางก็เป็น ไข่ไก่ก็เป็นผักสลัดครับ นั่นแหละครับผม ปลูกไปเองเสร็จแล้วพี่น้อง ครับ งามครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องคน นี่ครับ นี่เป็นผักสลัดนะครับพี่น้อง งามคักครับ นะครับพี่น้อง อามาเลาะเบิ่งสวนผักงามๆครับ ผักสลัดผักบุ้งผักนี่นะครับพี่น้อง ครับ งามคัก ที่ดีพี่น้องเลย ส่งไปให้พี่น้องทางเมืองนอกกินเมืองเด้เนาะครับ ที่อยู่พิลาตีพี่ ที่น้อย นะครับ ยังบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามพี่หน่อย เนี่ยฝรั่งโอมานจะเครือครับเดี๋ยวนี้ ผมมีเวลาครับพี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งผักงามๆครับพี่น้องครับ นี่ก็ หมากขี้หูดครับพี่น้องใบหมากบักกูดครับนี่ ครับ ไป ปาดบีบล่างของน้ำก็เลยพี่น้อง ครับ นี่ก็เลาะต้นบักนาวพี่น้อง ดอกเต็มเลยครับ ขอบคุณครับ ครับ นี่เป็นผักบุ้งครับ กำลังพ่อปาดพี่น้อง นะครับ ผักบุ้งงามๆพี่น้อง มีแนวไปเลาะเบื้องหัวเบื้องสวนนี่แหละพี่น้อง นะครับ พ่อใหญ่หลอดที่ซุ่มไปไก่เบื้องพี่น้อง นะครับ ครับ นี่ปาดแล้วพี่น้อง ปาดขายเริ่มปาดขายแล้วครับ ครับ เริ่มปาดขายแล้วพี่น้อง แปลงนี้ปาดแล้วแล้วครับ ครับเหลือแปลงใกล้ๆแล้วพี่น้อง อย่างนี้ก็กำลังงามครับผมก็ปลูกพี่น้อง นะครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า หลานมาแต่โรงเรียนพี่น้อง นะครับ นะครับผม เลาะเบิ่งบักเขือพี่น้อง นะครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง เหลือก็เหลือขายเหลือก็ขายครับ นี่เป็นผักชีครับพี่น้อง ขี้ใบม่อนครับ ก็ปลูกมันก็กำลังงามครับ นี่เบิดทุกผักแล้วพี่น้อง อยากผักยังมีเบิดครับ นี่ครับ อันนี้ก็แซมผักขม ผักขมพี่น้องมันผักขมหนกผักขมครับ แต่ไม่ตะกิน เลี้ยงหมูกับปาดผักอันนี้แหละครับไปต้มใส่ห้ำให้หมูกินพี่น้อง ผักขมนี่แหละครับนี่ นะครับ นี่ครับผักชีพี่น้อง ชี ผักชีโรยหน้าพี่น้อง หอมครับ อันนี้ดอดมาดมมึงครับนี่ ครับ นี่ครับพี่น้อง ใบใหญ่บ่ครับคุณ ครับ กำลังงามงามมาคักเลยพี่น้อง สูงเพียง กกต้นขาพญาหลอดนะครับนี่ งามคักเองครับ แต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่แหละครับ นี่ก็เป็นบะเขือเทศครับพี่น้อง มันก็ติดลูกครับ มะเขือเทศ พันธุ์นี่ใส่ตับสมตำแซ่บเลยพี่น้องน้อยน้อยๆสม น้อยน้อยๆรสชาติสมเลยพี่น้อง นี่ครับ ปลูกไว้คุณนะครับ แต่เป็นน้ำหัวครับ ครับ ข้างๆกันนี่ก็เป็น ผักแพรวครับพี่น้อง ครับ นะครับถ่ายเขาไปถ่ายไก่ไว้พี่น้อง หดสวนครับปิดสปริงเกอร์อยู่ครับญาติ น้ำถึก โทรศัพท์ครับ ผมครับ เช่าสวนยุคใหม่ก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องบ่ได้ใส่บัวหดดอกครับ สำบายเป็นยังคู่มือพี่น้อง นะครับ พื้นที่ก็เท่านี้แหละพี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องครับพี่น้องเนาะมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อหลอดได้ด้วยครับเด้อ ก็เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับผม แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ